มื้อเที่ยงวันนี้จ้า ส้มตำปูปลาร้าอ๋อไม่มีปูไม่มีปูค่ะ มีแต่ปลาร้า ปูอัดค่ะ ไส้กรอกมีผักบุ้งแล้วก็มีเอ่อ ชะอมถั่วแล้วก็ สวัสดีค่ะ สวัสดี Tung_พากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้เราจะมากินส้มตำกันค่ะ ส้มตำ เดี๋ยวขอเป็นรูปไอ้นี่หน่อย <laughs> เห็นบอเห็นจานส้มตำข่อยบอ เทใส่นี่เนาะ อืม น้ำไหม อืม เรามีไอ้นี่ด้วยค่ะวันนี้ อืม ของดีของอร่อยอีกเลย เม็ดกระถิน ยอดกระถิน เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปอันนี้สักแป๊บ มาค่ะ มาลงมือกินกันเลย มากินกันเลยจ้า ตำบักหุ่ง อืม เผ็ด คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ ปูอัดแซ่บๆ อืม วันนี้เรามีสองเหม็นค่ะ มีชะอมกับ กับไอ เม็ดกระถิน ถ้าครบสูตรจะต้องมีสตอเนาะสามเหม็น ผักบุ้ง เมื่อวานเมนูของ อั่น อยู่บ้านเป็น อั่น ผัดผักบุ้งจ้ะ ผัดผักบุ้งหมูสับกับผัดกะเพราเนื้อ ข้าวปุ้นนี่เนาะ มันเข้ากับส้มตำเนาะ จุ่มน้ำลงไป ไส้กรอก อืม ขนมจีน ข้าวปุ้นซื้อมาแต่หลายมื้อแล้ว แช่ตู้เย็นไว้ อืม อันนั้นไหม ใบผักชีฝรั่ง หอมเปรย์บ้านเฮาเนาะ อันเนี้ย พอซื้อพอซื้อ อ่า หนึ่งแพ็คเนาะ ราคาโปรโมชั่น ห้าสิบเก้าบาทพอนะ อร่อย โอ้ย เผ็ดค่ะ เผ็ดแต่ว่าแซ่บ โรยลงไปอีกค่ะ อืม กินกับข้าวปุ้นน้ำยาป่าก็คือสิแซ่บเนาะอันนี้เนาะ มื้อนี้จ้า อัน เพื่อนปู ปูที่อยู่บ้านน้องหน่องอะจ้ะสารคาม ทักแชทมาหากัน อืม เฮ้ยมึงเป็นจั่งใดสบายดีบ่ อืม สงกรานต์ปีนี้โรงเรียนเฮา อาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงรุ่นเด้พะนะ เอ่อ ก็สิมีหลายรุ่นเนาะ แต่ว่ารุ่นของเฮามันสิเป็นรุ่นนั้น พ.ศ. เกิดสองห้าสองสาม จ้ะ นั่นล่ะ ไปเด้อ ไปเจอกันเด้อเพื่อนๆ กำลังเบิ่งอั่น อั่น คุยกันกับเจ๊ปูแล้วว่า อืม สิเฮ็ดเสื้อ กำลังเบิ่งสีเบิ่งขนาดอยู่จ้ะ หลายปีแล้วบ่ได้กลับบ้านเนาะ ไสสิโควิดไสสิอิหยัง กลับไปเจอกัน ไปเฮ็ดบุญโรงเรียนเฮา เวลาเมื่อยๆเนาะ ได้กลับไปบ้าน บ้านเกิด ไปพ้อหมู่ หมู่แต่สมัยอั่น อนุบาล แต่สมัยอั่น แต่ปอกขี้ไก่สิเขาเอิ้น มันก็มีความสุขเนาะ เพราะว่าก็เห็น เห็นแต่ละคนแบบว่า อืม ก็ เออ พอแต่ใหญ่ขึ้นมาก็แยกย้ายกันไป อืม ประกอบอาชีพ อั่น หาเลี้ยงเจ้าของกับครอบครัวเนาะ กับพ่อแม่พี่น้อง เอ่อ พอปีหนึ่งได้ไปพ้อกันก็ มันก็มีความสุขนะ มันก็ม่วน บัดนี้เราก็กลับมาเฮ็ดงานกรุงเทพอิหยังจั่งซี้ มันก็ มันก็มีกำลังใจ ก็อยากไปเห็น อยากไปเห็นว่า เออ หมู่เราเฮ็ดอิหยังแหน่ตอนนี้ อยู่ไสกัน เฮ็ดงานอิหยังกัน สบายดีบ่ จั่งซี้นะ เห็นอีปูว่ามื้องานสิเป็นวันที่สิบสามเมษา ไปเจอกันเด้อรุ่นเฮา บางคนก็สิ จำข้อยบ่ค่อยได้ปานใดเพราะว่า พอตอนพ่อตายก็แม่พาไปอยู่ขอนแก่น พอแต่จบมหกอะไปเฮ็ดงานเอ้ยปหกมหกนะ จบปหก เอื้อยหนิงก็พาไปเฮ็ดงานกับอาโฮม อยู่บางแคเนาะ นั่นน่ะได้ขึ้นมากรุงเทพจั่งได้มาพ้อหมู่อีกเที่ยหนึ่ง แต่ว่าเราก็ต้องระวังโควิดดีดี เนาะ อือหือ อ่อนดีครับ เนี่ยมันเหม็นเนี่ยแซ่บคัก เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคำนี้เป็นคำสุดท้ายเนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักเบรกจ้ะตอนเที่ยงกินข้าว เดี๋ยวไปลุยงานกันต่อ อืม อ๋อ ลืมว่าเรามีแนวแก้เผ็ด บักชมพู่ สีแดงงามงาม เหมือนมันเป็นหนามันมันบ่ตอนนี้โลละสี่สิบบาท ปากโปมันเผ็ดค่ะ อืม อืม อันนี้แบบซุปบ่เนี่ยมะละกอบักหุ่ง อืม ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Tung_พากินพาเที่ยวด้วยเด้อจ้า มีช่อง YouTube พร้อม บ๊ายบาย